เป็นห่วงนวลน้องโควิดรอบสองจะมาหา อายนี่แทบเป็นบ้าคิดถึงกานดาคนที่อยู่ไกล อย่าลืมใส่แมส ป้องกันโรคร้ายเข้าหา โควิดมันยังไม่ซาเป็นห่วงหนักหนา น้องอย่าแฟนพี่ แชทหาทุกวัน พอให้ใจอายหายเหงา โควิดรอบสองบรรเทาจะไปหาเจ้า ที่เราสัญญา ฝากใจให้ฟ้า ช่วยรักษาหมู่มวลคนไทย อยากให้ทุกคนปลอดภัย โรคร้ายๆหายไปจนสิ้น ขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทย ช่วยมาคุ้มภัย องค์พระสยามเทวา ขอบารมี สิ่งไม่ดีอย่ามากล้ำกลาย ได้โปรดทำลาย โรคร้ายโควิดหายสิ้น แชทหาทุกวันพอให้ใจอายหายเหงา โควิดรอบสองบรรเทาจะไปหาเจ้า ที่เราสัญญา ฝากใจให้ฟ้า ช่วยรักษาหมู่มวลคนไทย อยากให้ทุกคนปลอดภัย โรคร้ายๆหายไปจนสิ้น